สวัสดีค่ะยายแรม Channel มานะคะจาก ยู เอส เอ ค่ะพี่น้องวันนี้ยายแรมมา reaction อีกแล้วค่ะพี่น้องกับอากาศหนาวๆข้างนอกแล้วค่ะข้างนอกหนาวหนาวค่ะพี่น้องยายแรมก็เลยมาจัดเพลงมาว่าให้มันอบอุ่นร่างกายเนาะค่ะใส่เสื้อใส่เสื้อตัวใหญ่ๆในจักหน่อยให้มันอบอุ่นร่างกายเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้ยายแรมสิมา reaction เพลงอันนี้ค่ะ อู้ มีวัยรุ่นอีกแล้วค่ะพี่น้องวัยรุ่นมีแต่ ขาโจแต่ว่า เป็นเป็นเพลงที่ว่ากำลังดังค่ะพี่น้องกำลังดังกำลังมาใหม่ อ่าอันนี้ในในเพลงนี่ก็มีไอ้กูดของยายแรมอีกละค่ะไอ้กูด GX2 เนาะค่ะพี่น้อง GX2 นี่ยายแรมติดติดตามเพิ่น ตลอดเลยล่ะค่ะ ยายแรมก็มากเพิ่นค่ะเพิ่นตาฮักค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังหรอกเพิ่นตาฮักค่ะพี่น้อง ยายแรมก็ติดตามเพิ่นก็ ยามเพิ่นเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าเพิ่นไปกินนั่นกินนี่ยายแรมก็ enjoy นำพันนำเพิ่นเด้อค่ะแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะซื้อซื้อ HEO VVK นี่ยายแรมก็เพิ่งมามาเห็น reaction ในในเพลงเนาะค่ะยายแรมเพิ่งว่ามูจักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพลงนี้ยายแรมก็ อู้เบิ่ง เอ็ม วี แล้วค่ะม่วนค่ะพี่น้องมีแต่ผู้ชายวัยอ้อๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องยายแรมอยากไปลบ ตัวเลขออกเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ในในเพลงนี้ยายแรมสิมา reaction ก็คือค่ำคืนนี้ล่ะค่ะค่ำคืนนี้สิเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้อง สิไป ยิงสนุกบอแต่ว่าเพิ่นไปไปไปยิงสนุกกันเนาะค่ะ อ่าไปยิงสนุกกันแล้วไปเล่นสนุกกันอู้ มีมีสองวงค่ะที่ร้องคุณ HEO VVK กับคุณ GX2 สองวงนะคะแต่ว่า GX2 นี่ยายยายแรมจำไอ้กูดแต่ผู้เดียวค่ะพี่น้องไอ้กูดนี่ยายแรมติดตามเพิ่นตลอดนะคะเอาสิม่วนจำได้ไปฟังกันเลยเนาะค่ะว่าสิเป็นจังไดค่ะมีแต่วัยรุ่นค่ะพี่น้องยายแรมก็เลยต้อง ใส่เสื้อวัยรุ่นนี่จักหน่อยค่ะพี่น้องไปฟังกันเลยค่ะค่ำคืนนี้ค่ะ อู้ยมาแบบเท่ค่ะพี่น้อง
Yeah. โว้ย
โอ้ไอเหี่ยวไอเหี่ยว
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์เดี๋ยวบางสายตาที่เจ้าหันมาไอ้ก็ฮู้ว่าค่ำคืนนี้เจ้านั้นเหงา ไอ้อยากเข้าไปสร้างหักของเฮาและค่ำคืนนี้ไอ้ก็พร้อมที่จะเมา รอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจอ้ายหวั่นไหวค่ำคืนนี้อ้ายคงกลับบ้านคนเดียวคงบ่ได้อยากให้เจ้านั้นมาเป็นคนเคียงข้างกายและคืนนี้อ้ายจะเฮ็ดให้เจ้านั้นต้องละลายจะเหงาให้เจ้าสั่งเบียร์มากินค่ำคืนนี้อยู่กับอ้ายและจะฟินและบ่ต้องห่วงเรื่องมันนอกเรื่องมันนี้เพราะว่าค่ำคืนนี้อ้ายจะเป็นคนที่เซ็กบินแต่ในตอนนี้อ้ายยังบ่ได้ฮู้ว่าเจ้านั้นมีแฟนแล้วบ่โอ้
พร้อมหรือยังค่ะพร้อมสิเมาหรือยัง
my boo ถ้ายังบ่มีอ้ายคนนี้ยังถ้าอยู่อ้ายเป็นบ่าวเจ็ดสีแต่ว่าอ้ายบ่เจ้าชู้
เข้ามาฟังเข้ามาใกล้
บ่าวเจ็ดสีแต่ว่าบ่เจ้าชู้ค่ะพี่น้อง
กันบอนนี้ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลย baby One two three
ป้าไก่ ตอนแรกเลย baby
go ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไว้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาขึ้นสวรรค์
ว้าว เก่งแท้
เอ้ยโย คำสัมผัสและแสลงไอ้บ่ลัวคือเอเคทุ่มว่าเงินในไม่น้อยแต่ไว้พร้อมที่จะเปย์ ไอ้หากจบแล้วบ่มีเทเธอก็เปิดเพลงหมู่มวลในไอ้สิเป็นดีเจ
อู้ไอ้ปูนเสียงเพลงดีอีหลีค่ะ เสียงดีขนาดเลยไอ้ปูน
เจ้าอยากได้เพลงหยังเจ้าก็สั่งมาเดี๋ยวไอ้สิบรรเลงจนว่าสอดแจ้งเมื่อได้เจ้าเหงาไว้เจ้าโทรมาเดี๋ยวไอ้สิไปหาอะไรก็เบิ่งแย่ไอ้สิดูแลเจ้าน่ะให้ดีผู้ใดเข้ามาเดี๋ยวไอ้สิไล่หนี้หัวใจให้เธอไปฟรีฟรีเสื้อใจไอ้เลยน้องคนดีโอ้น้องผู้สาวเพียวไว้บ่ขาวถึงตัวไอ้ดำแต่ว่าก็ยาว Yeah เข้ามาฟังเข้ามาใกล้กันบอนนี้อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลย baby One two three go ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไว้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไว้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาขึ้นสวรรค์ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราสองคนนั้นได้หักกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาไปสวรรค์ ไปสวรรค์ ไปสวรรค์
โอ้ย เดี๋ยวยายแรมสิไปหาเด้อค่ะไอ้กูด <laughs> ขึ้นขึ้นนี่แหละค่ะยายแรมสิไปหาไอ้กูดเองค่ะโอ้ยยายแรมเป็น เอฟ ซี ไอ้กูดตั้งแต่อ่า พ่อแม่อ้ายถามหานะกะลูกเคยใส่มองเนาะค่ะพี่น้องอุ้ยม่วนค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียงดีค่ะแล้วก็ล็อกเตอร์ อ่าคนคนใหม่นี่ยายแรมก็เพิ่งหูจักเป็นครั้งแรกนะคะรี reaction ครั้งแรกเนาะค่ะชื่อว่าอ่าไอ HEO VVK เนาะค่ะอันนี้เพลงนี้ก็ยายแรมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะของอ่าสปปลาวส่งเพลงมาให้ยายแรมเปิดนะคะเพราะว่าเพิ่นอาจจะเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้นี้อาจจะเป็นวัยรุ่นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยส่งเพลงมาให้ยายแรมยายแรมเบิ่งเอ็มวีน่ะโอ้ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นทั้งทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายแรมสิ ย้อนวัยไป สิบสี่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเบิ่งเอ็มวีแล้วก็ เพิ่นก็ไปยิงสนุกกันเนาะค่ะคือค่ำคืนนี้พนะค่ำคืนนี้ก็ไปยิงสนุกกันถ้ามีผู้สาวมาอยู่นำก็คือสิม่วนไปอีกนะคะสิพาไปขึ้นสวรรค์สิพามาม่วนสิพาไปขึ้นสวรรค์เพิ่นตอนนี้เพิ่นเป็นผู้บ่าวเจ็ดสีค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่เจ้าชู้เพิ่นว่าพุ่นนะ <laughs> เจ็ดสีแต่ว่าบ่เจ้าชู้เออมันแปลกๆมันเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพลงนี้ก็น่ารักนะคะแบบเต้นไวๆโจ๊ะๆเนี่ยมันมันได้โยกนำเลยจังหวะแบบจังหวะก็ม่วนค่ะ ยายแรมก็ ยอมรับด้วยค่ะนักร้องเล่าแบบว่าวัยวัยรุ่นนี่ค่ะวัยรุ่นแต่งเพลงในจังหวะจังสีเด้อค่ะ ดีขนาดเด้อค่ะจังหวะแบบว่าจังหวะไหนได้สามารถโยกได้นำค่ะแล้วก็ม่วนค่ะเบิ่ง เอ็ม วี ไปแล้วก็ม่วนค่ะเป็นวัยรุ่นที่ว่าเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์เนาะค่ะถ้ามีผู้สาวไปนำก็เฮงสิม่วนไปนำค่ะพี่น้องไอ้กูดว่า <laughs> ยายแรมมักไอ้กูดค่ะพี่น้องก็เลยเอิ้นตือจำได้แต่ไอ้กูดค่ะในอ่าในในประมาณ หกเจ็ด คนหรือว่า เจ็ดแปด คนอยู่ใน เอ็ม วี นะคะพี่น้องยายแรมจำไอ้กูดได้ผู้เดียวค่ะพี่น้องขออภัยเด้อค่ะที่ยายแรมจำคนอื่นบ่ได้นำค่ะพี่น้องเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้กูดมันอยู่ในสมองของยายแรมนะคะว่าเออหน้าตาจังสีเสียงจังสีมันไอ้กูดคักแน่นอนเลยจังสีนะคะพี่น้อง ยายแรมก็ ก็เป็น เอฟ ซี เล่ามาตั้งแต่พุ่นค่ะตั้งแต่สมัยอ่ายายแรม reaction เพลงแรกเพลง อ่าพ่อแม่อ้ายถามหาเด้อค่ะยายแรมก็มากก็มาตั้งแต่พุ่นเลยค่ะพี่น้องเห็นคลิปเราก็โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งคลิปแล้วก็ยิ้มไปนำค่ะพี่น้องไอ้กูดนี่สุดยอดเด้อค่ะน่ารักค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายแรมก็ มามาเปิดให้เลยเด้อค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากฟังเพลงใดก็ทยอยทยอยมาให้ยายแรมเปิดเด้อค่ะยายแรมก็สิทยอยจัดทยอยจัดค่ะแต่ว่าคู่มื้อนี่ก็สิไปบ่ได้เพลงนะคะอาจจะมื้อละเพลงนะคะพี่น้องเพราะว่า อ่าไปไปค่อยๆไปนะคะไปทีละ step step นะคะเนาะอ่านคู่มื้อนี่ก็สิเอามื้อละเพลงให้เด้อค่ะจัดมื้อละเพลงให้ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ยายแรมก็สิมาจัดให้เพลงเดียวเด้อค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องอ่าส่ง ส่งส่งเพลงเข้ามายายแรมก็สิจดจดจดไว้ค่ะ อันดับมาก่อนมาหลังคือเก่าค่ะพี่น้องแต่ก็สิพยายามออมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้อง อ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องว่าพี่น้องสิให้ยายแรมปรับปรุงหยังบ่ก็เขียนคอมเมนต์คอมเมนต์ให้ยายแรมเด้อค่ะแล้วก็สามารถติชมได้นะคะมักบ่มักก็บอกกันได้เด้อค่ะยังสิได้ฮู้โตมื้อนี้ก็ ยายแรมก็มา reaction เพลงค่ำคืนนี้ของอ่าคุณ HEO VVK แล้วก็คุณกูดนะคะ GX2 นะคะอู้ม่วนค่ะ ให้จังซี่แล้วค่ะ ฟังเพลงไปนั่งก็เคิบไปนั่ค่ะพี่น้องเคิม แล้วก็ม่วนไปนั่ค่ะ ยิ่งเจอแบบพระพระเอกที่เฮาโดนใจนะคะเบิ่งวิดีโอเบิ่ง เอ็ม วี แล้วม่วนยิ่งม่วนไปอีกค่ะพี่น้อง ว่าอ่านักแสดงที่เฮามักถ้าเฮาเบิ่งค่ะถ้าเฮาติดตามหรือว่าถ้าเฮาเบิ่งเนี่ยเฮาก็มักนะคะพี่น้องมักหลายยายแรมก็มักหลายมักไอ้กูตายค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้า ยายแรมก็เป็นขวัญใจ เอฟ ซี สปปลาวเลยค่ะอ่า เอฟ ซี นักร้องสปปลาวล่ะค่ะคู่มือนี่ค่ะพี่น้องจัดจัด reaction ย่ำได้กะมีแต่เพลงลาวเพลงลาวค่ะพี่น้องพอเพลงลาวม่วนอีหลีค่ะม่วนขนาดค่ะ ทั้งหมอลำทั้งแรปทั้งล็อก โอ้ในม่วนขนาดค่ะ พี่น้องยายแรมก็มากมากมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องยายแรมมา reaction ค่ำคืนนี้ของคุณ HEO VVK แล้วคุณกูด GX2 ค่ะ ม่วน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 นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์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 ให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ